แสดงด้วยกัน
พี่เคยเป็นแฟนกันป่ะคะ
เออไม่เคย
มีปมในใจอะไรกันไหม
ไม่มี
แล้วพี่หยามีไหม
มีมี
นั่น
อ่าเห็นไหม
เห็นไหม เห็นไหม่
ใช
มีเรื่องอะไรอ่ะเราไม่รู้จักกัน
เห็นไหม
อุ๊ย
อุ้ยหนูยิ่งจะโอ้โหแบบแกพูดทำลายจิตใจคนมาก
แต่เราเคยแสดงละครด้วยกันไหม
เมื่อสองเดือนที่แล้ว
อ้าว
อ๋อ
เพิ่งเป็นกล้องกันไป
โถ่
ขึ้นจากกัน
ในกองคือไปทำอะไรเหรอ
ในกัน คือเขายังคิดว่าเป็นเรื่องปัจจุบันอยู่นะ
อ๋อเหรอ
เออแต่จริงๆแล้วนั่นคือถอยไปประมาณยี่สิบห้าปีที่แล้ว
โอ้โห
ไปทำอะไรเขาไว้อ่ะ
อ่าคือด้วยคำว่าตอนตอนนั้นคือหยายังไม่ได้เข้าวงการเลยยังเป็น casting บริษัทโฆษณาแล้วก็
เออ
ไปถ่ายที่เชียงใหม่
อืม
เออ
เขาก็เลยแบบงั้นไปดูแลนักแสดงเหมือนที่ปกติเคยดูแลในฐานะ casting ในเรื่องมีพระเอกก็คือพี่พี่แท่งก็คือเรื่องเราต้องไปถ่ายบนดอยก็คือเราเป็นพี่แท่งต้องเป็นม้งม้ง
เออ
ถั่วแดงหลวง
เรื่องนี้เหรอ
จำได้แล้วนี่
จำได้
จำได้แล้ว
เสือแดงหลวง
แต่จำเรื่องนี้ไม่ได้
อ่าแต่ปุ๊บก็ก็ด้วยความหน้าที่เราต้องปลุกนักแสดงนะเพราะว่ามันต้องใช้แสงเช้ามากถึงแม้เราจะต้องไปนอนบนบนบน
เออเออเออ
บนรีสอร์ทใกล้ๆที่ถ่ายก็เดินทางก็มี
เออเออเออ
สามสิบสี่สิบ นาทีเหมือนกันเราจะต้องล้อหมุนตีห้าครึ่ง
อืม
ก็คือเพื่อให้ไปถึงที่นู่นน่ะหกโมงแล้วเพื่อจะเอาแสงค่อนข้างเช้าพอไปบอกพี่แท่งพี่แท่งคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ล้อหมุนหกห้าตีห้าครึ่งนะคะ
ห้าตีห้า
คุยคุยคืนนี้
อืม คือคนนี้
อ่าก่อนก่อนพรุ่งนี้อ่า
อ่า ใช่คำตอบที่ได้พี่แท่งบอกว่าผมไม่ตื่นเช้าผมไม่ตื่นเช้าค่ะ
โอ้ยทำไมแกเลวขนาดนั้นน่ะ
เดี๋ยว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 
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาความจริงนะ
จริง
น้ำหนักอ่ะ
ผมไม่ตื่นเช้าค่ะ
โอ้โหอันนี้มันยิ่งกว่าแกใส่อารมณ์อีก
อืม
นิ่งๆแต่เชื่อ
นิ่งๆอ่ะ
ไม่ใช่เวลา
เหมือนแกเห็นเขาไม่มีตัวตนน่ะ
ใช่ ทำไมพี่แท่งเป็นคนแบบนี้อะคะ
เอาจริงแกทำหมีแกมันแย่
ใช
อะ
ฉันบอกค่วามจริงอ่ะก็ทำบอกความจริงจริงๆฉันไม่ได้มีการวีนไม่ได้มีการวีน
ไม่แกทำเป็นหน้าเจียมเจียมแต่จริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ
ไม่ได้วีน
ไม่ได้วีนผมบอกผมไม่ตื่นเช้าครับ
คือตอนเนี้ยเขาเหมือนอยู่ในโหมดที่ซอฟลงไปกว่าสมัยนั้นเยอะมากเพราะตอนนั้นก็ต้องนึกว่าศักดิ์สิทธิ์แท่งทองดังมาก
เมื่อก่อนไม่น่าคบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดัง
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาก
อ่ะ
อย่าทำอย่างนั้น
ดังมาก
เมื่อก่อนแกทำตัวไม่น่าคบมากๆเลยอ่ะ
ยิ่งบอกดังเท่าไหร่ดูเยอะ ดูแม่งชั่วเท่านั้นเลยนะไม่ได้เลยนะ
โอ้ยแกแบบแกดูชั่วร้ายมากเลยนะเอาจริง
ความ น้ำน้ำเสียงตอนนั้นน่ะก็คือจริงๆก็คือเขาพูดพูดชัดเจนว่าเขาเขาไม่ตื่นเช้า
ไม่ตื่น
แล้วไม่รู้หน้าที่ตัวเองเหรอ
ผมไม่ตื่นเช้าครับ
อ่ะอันนี้คือแบบ
ทุกคนตื่นได้แล้วแกจะมาถามย้อนเขาทำไมถูกไหม
ขอบคุณที่พูดแทนค่ะ
ถูกไหมอ่ะ
ไม่ใช่ วันนั้นอาจจะยังไม่รู้ซีนหรือเปล่าก็แค่ว่าผมไม่ตื่นเช้าครับ
แกก็พูดสิ
ขอผมเป็นเป็นซีนอื่นได้ไหม ขยับคิวคนอื่นก่อนอะไรอย่างนี้
เอาอย่างนี้แกก็เห็นแก่ตัวสิคนอื่นเขาต้องมาตื่นเช้าอ่ะ รู้เขาตัวเองอีกถูกไหม